ใครจะปล่อยมือพรรคก้าวไกลปล่อยเข้าไป ขอประชาชนอย่าจับอย่าปล่อยมือพรรคก้าวไกลก็พอ เฮ้ยอยู่ดีๆของมันขึ้นเสียงมันกลับมาแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชน ที่เคยฟังดีเบต ไม่ว่าจะเป็นนโยบายสุราก้าวหน้าอย่างวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นนโยบายแรงงานผมก็รักคุณครับ ขอให้จำนโยบายแบบนั้นไว้ จำความหวังที่พวกเรามีด้วยกันไว้ อย่าปล่อยมือกัน ใครเขาจะถีบเราลงเรือ เราบอกเราไม่ลง ช่วยกันซ่อมเรือให้มันแข็งแรง แล้วเดินหน้าไปสู่อนาคตของประชาชนร่วมกัน อย่างนี้มันไม่ดีกว่าเลยครับพี่น้อง